Damage ขาด โอ้โหเฮีย เดี๋ยวนะ ไอดี52ตัวนี้คืออะไร <laughs> ไมโยกับแพนิคนี่ก็ถือว่า <laughs> คุณเจมส์เลิกแบกแล้วมาแจกผมแล้วเหรอเอ้ยไม่นะคุณเจมส์ มาทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงโอ้โดนแน่แต่เวลาเราเล่นมิวตอนนี้เราได้เล่นมิวอยู่โอเค แพนิคก็น่ากลัว ไม่มีใครไม่น่ากลัวเลยเกมเนี่ย แต่แพนิคโดโดน่ากลัว ตามคำเรียกร้องมันต้องเกมอย่างนี้ขอจะให้ผมเจอเกมอย่างนี้ไปทั้งชาติก็ไม่ว่านะเหมือนตามเมื่อกี้เลยครับป่าผมไม่เอาเชื่อ <laughs> เฮ้ยแต่เกมนี้ผมบอกเลยเกมนี้ตึงเกมนี้ตึงมากเกมนี้ตึงมาก เป็นเกียรติที่ได้เล่นกับคุณเจมส์นะครับผม คุณเจมส์เซรี เกมนี้มีแต่ top ประเทศทั้งนั้นนะประเทศเรานะ อ้าวเอสปีด ไม่คุณเจมส์อย่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้แม่งโดนล้านเราไม่ได้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยหัวเราะซะเต็มที่แต่เสือกไม่ได้เอ้ยหรือได้วะ ไม่ชัวร์เหมือนกันฮะ ฮ่าฮ่ายากหน่อยนะคุณเจมส์ ฮ่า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 ยังเร็วไป10 ปีที่จะมาดังป้อมผมนะครับคุณเจมส์ครับขอบคุณครับ ธรรมดานะครับผมมันเหนือชั้นนะครับผมเล่นอยู่ชั้น3นะครับคุณเจมส์น่าจะเล่นอยู่ชั้น2 แต่ <laughs> ปรากฏคุณเจมส์บอกผมเล่นอยู่ยอดตึกใบหยกครับ <laughs> จบเลย สวยครับ เอสปีเล่นดีจัด บนไหวไหมครับเล่นบนไหวไหมครับเล่นล่างสบายมากเลยครับ โอ้เกิน ไม่ให้เล่นเลย โอ้ยฉันยิงไม่โดนโอ้ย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  เซตหยอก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  damage ขาด Thank you ลาก่อนคุณเจมเฮ้ยแม่งไม่ตายทำไมเจมมันไม่ตายทำไมคุณเจมมันไม่ตายโอ้โหไม่ตายไม่ว่าแม่งสวนกลับแตกด้วย โอ้โหเหี้ย อ๋อ สวยเกิน มีคนตัดป่าใครตัดป่าแล้ววะ เมื่อกี้ผมมัวแต่รอลาดจนสุดท้ายไม่ได้ลาดครับแบบมันเร็วเกินอ่ะมามี เขาถอยเลยแฮะ โคตรแรง สวย สวยบอยสวย ถอยดีกว่าถอยดีกว่า ยากแฮะ สนุกดีนะ ฮูป้าเราดีจริง บอยเล่นฮูป้าดีจัดเลย ลังเลอ่ะผมลังเลจังหวะนี้ผมลังเลสวัสดีคุณเล้งครับสวัสดีคุณบูมครับ จังหวะเมื่อกี้ผมลังเลเกิน
The final stretch. You're on fire!
โอเคเปิดไฟสวยเปิดไฟสวยจัดเลย
You're on fire!
ไอ้แค่ผมไปไล่คุณเจมส์เกิน อีกฝ่ายเลือกที่จะไม่เล่นเล็กเลือกที่จะดัง Flying Dutch กันบน ไมมาโยไม่มีใครเล่นเล็ก30วิเล่นเล็กยากมาก ไม่มีใครเล่นเล็กล่างมีคนกัน นิวฮูป้า โอ้ยเชี่ย
Four, 1, 2, 1. Time's up.
กะระยะไม่โดนคุณเจมอ่ะ แต่น่าจะชนะเพราะคุณอัดไปดัง100 แต้ม โอเค ชนะเพราะคุณอัดไปดัง100 แต้มแน่นอนรู้สึกได้ ใช่ใช่คุณอัดไปดังไว้100 แต้มเลนล่างถ้าดังไม่ได้แพ้เลย ตึงเกินเกมเนี้ย ฮูป้าพอล่าสุดได้บัฟขึ้นมานิดหน่อยคนเริ่มกลับมาเล่นบ้างแล้วใช่ใช่จีจีครับ ดีอะได้คุณอัดแบกทำ timing จังหวะสุดท้ายอะ โดนกดดูนี่สิ ใส่2ครั้งผมสั่น +8 เป็น +8 ที่คุ้มค่า โอ้ my god ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ